สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฝากกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการเสริมกองหน้าเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งโดยในตอนนี้นะครับว่ากันว่าได้ล็อกเป้ากลับไปหาวิกเตอร์โอซิมเฮมกองหน้าของนาโปลีวัย ยี่สิบห้า ปีทีมชาติไนจีเรียนะครับโดยว่ากันว่านะครับบอร์ดบริหารชุดใหม่ของแมนยูนำทีมโดยเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยได้มอบหมายให้ตัวแทนของสโมสรรีบเดินทางไปเจรจากับนักเตะและก็รีบเดินทางไปเจรจากับสโมสรนาโปลีเพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับว่าทางนาโปลีเนี่ยจะปล่อยตัวโอซิมเฮมหรือเปล่าทั้งนี้นะครับก็ยังมีการคาดการณ์กันไว้ด้วยนะครับว่าค่าตัวของโอซิมเฮมเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรเพราะอย่าลืมนะครับว่าโอซิมเฮมเนี่ยเป็นตัวหลักของสโมสรนาโปลีนะครับถ้าเกิดพวกเขาจะปล่อยเนี่ยพวกเขาจะต้องปล่อยแพงแน่นอนนะครับสำหรับผลงานของโอซิมเฮมในซีซั่นนี้นะครับก็ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสอง นัดยิงไป สิบสาม ประตูแล้วก็ทำ สี่ แอสซิสต์นะครับนับว่าผลงานในซีซั่นนี้เนี่ยก็ไม่ได้โหดเหมือนผลงานในซีซั่นที่แล้วนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าทางสโมสรนาโปลีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมคนใหม่ผลงานของโอซิมเฮมมันก็เลยไม่ปังปังในซีซั่นนี้นะครับอ่ะก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮมจะลงเอยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรในยุคของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับอ่ะเกือบลืมไปนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจาก The Independent นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของสปอร์ตวันสื่อของสเปนนะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูอันโตนิโอซิลวาเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบ ปีของเบนฟิก้าโดยว่ากันว่าทางเบนฟิก้านั้นได้ตั้งค่าตัวของเตะรายนี้ไว้ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านยูโรปรับการปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับโดยสาเหตุที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ให้ความสนใจอันโตนิโอซิลวานะครับก็เพราะว่าอันโตนิโอซิลวาเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เล่นได้ทั้งเท้าขวานะครับโดยทางสโมสรแมนยูมีความหวังว่าหากได้อันโตนิโอซิลวามาร่วมทีมอันโตนิโอซิลวาจะสามารถยืนได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาและก็เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานว่า eriktenhag ได้ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ฝึกสอนและสตาฟโค้ชของแมนยูว่าอนาคตของเขาตอนนี้ที่แมนยูนั้นไม่มีหลักประกันที่ชัดเจนหลังจากเขาพ่ายแพ้มาในเกมดาร์บี้แมตช์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะการ์เดียนนะครับที่เรามารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แต่งตั้งดังกลี่ฟรีแมนผู้อำนวยการด้านกีฬาของคริสตัลพาเลซให้เข้ามาดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากรเข้ามาสู่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยทางเซอร์จิมแรดคลิฟนั้นหวังว่าดังกลี่ฟรีแมนนะครับจะเป็นคนที่สามารถหาคนที่มีศักยภาพระดับสูงเข้ามาสู่สโมสรได้ภายใต้การบริหารของจิมแรดคลิฟนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟลอเรียน พอลเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวจาก Sky Sport นะครับที่ออกมารายงานว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสนใจที่จะดึงตัวโรเบโต เดซบี้เข้ามาแทนที่ eriktenhak ในซีซั่นต่อไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอาจจะต้องเสียค่าฉีกสัญญาของเขานะครับซึ่งว่ากันว่านะครับค่าฉีกสัญญาของเขากับไบรตันเนี่ยจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ประมาณ แปดจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับทุกคน ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Star นะครับที่ออกมารายงานว่า eriktenhak ไม่ค่อยจะไว้วางใจอามัดดิโลมากเท่าไหร่ทำให้อามัดดิโลนั้นไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามและเป็นที่เชื่อกันดีว่าหากสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่อามัดดิโลอาจจะเลือกย้ายออกจากสโมสรแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟุตบอลอินไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความกระตือรือร้นที่จะขายเจดอน sancho ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยไม่คิดที่อยากจะให้ sancho กลับมาพิสูจน์ตัวเองที่สโมสรแมนยูอีกครั้งเลยนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Mail นะครับที่เรามารายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟได้มอบหมายงานให้เซอร์เดวิดฟอร์ดในการตรวจสอบโครงสร้างของสโมสรแมนยูรวมถึงการพิจารณาอนาคตของ eriktenhak นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของทีมทอนะครับที่เรามารายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของคนใหม่ของสโมสรแมนยูกำลังให้ความสำคัญในการพัฒนาสนาม oldtrafford มากกว่าการสรรหาหรือการซื้อนักเตะเข้ามาสู่ทีมโดยว่ากันว่าเซอร์จิมแรดคลิฟมีแผนที่จะอนุมัติเงินประมาณ สองพัน ล้านปอนด์ในการสร้างสนามขึ้นมาใหม่หรืออาจจะมีการ renovate สนาม oldtrafford เก่าด้วยงบประมาณ หนึ่งพัน ล้านปอนด์ส่วนการเสริมทัพในการซื้อนักเตะเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้คาดว่านะครับทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟอาจจะอนุมัติเงินในส่วนนี้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านปอนด์สำหรับการซื้อนักเตะเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Talk Sport นะครับที่เรามารายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟอาจจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญเกี่ยวกับการกลับมาของเมสันกรีนวูดโดยว่ากันว่านะครับถ้าหากเซอร์จิมแรดคลิฟตัดสินใจที่จะดึงเมสันกรีนวูดกลับมาที่สโมสรแมนยูเหล่าบรรดาพนักงานที่สโมสรแมนยูจะนัดรวมตัวกันเพื่อหยุดงานประท้วงการที่เซอร์จิมแรดคลิฟจะนำเมสันกรีนวูดกลับมาหรือจะหนักไปกว่านั้นก็คือเหล่าบรรดาพนักงานจะนัดรวมตัวกันเพื่อขอลาออกเพื่อเป็นการประท้วงหากจิมแรดคลิฟตัดสินใจที่จะดึงเมสันกรีนวูดกลับมานะครับทั้งนี้นะครับก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากลูดี้กาเลตินะครับที่ออกมารายงานเพิ่มเติมว่าดูเหมือนว่าทางเมสันกรีนวูดมีความต้องการที่จะกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งกับสโมสรแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้หากเขามีโอกาสนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของมัตไทเดอริกนะครับที่เจ้าตัวนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์เชิงปฏิเสธที่จะมาร่วมทีมกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เจ้าตัวนะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเมื่อช่วงฤดูหนาวที่แล้วใช่ไหมครับว่าเทนฮากเนี่ยอยากจะดึงมัตไทเดอริกมาร่วมทีมแต่ดูเหมือนว่าทางมัตไทเดอริกนะครับจะได้ปฏิเสธทางอ้อมนะครับโดยเขากล่าวว่าผมได้ยินว่าผมมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรนั้นสโมสรนี้แต่ว่าในช่วงนี้ผมอยู่กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกผมยังไม่ได้โฟกัสเรื่องอนาคตซึ่งตอนนี้ผมยังเหลือสัญญากับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ผมขอโฟกัสแค่สโมสรบาเยิร์นมิวนิกเท่านั้นนะครับเขาได้ออกมาปฏิเสธสั้นๆทางอ้อมแบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Total Sport นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนยูเต็ดกระตือรือร้นที่จะเสริมทางเลือกในแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมองว่าโจชัวเซิร์กซีเป็นทางออกที่มีศักยภาพอย่างสมบูรณ์แบบหากพวกเขาพลาดโอกาสในการเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิเมนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ใช่แค่สโมสรแมนยูแค่สโมสรเดียวที่สนใจโจชัวเซิร์กซีทางนี้นะครับก็ยังมีสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปที่ต้องการจะเซ็นสัญญากับเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์เช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ